สวัสดีครับ วันนี้คุณครูอ้อนจะพานักเรียนทุกคนมาเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ผ่านคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขับร้อง ซึ่งในวันนี้สิ่งที่นักเรียนจะได้รับนั้นก็คือ หนึ่ง ทฤษฎีดนตรีเบื้องต้น สอง ความรู้เกี่ยวกับการขับร้อง สาม หลักการฝึกขับร้องเพลง สี่ เทคนิคการขับร้องเพลง จะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันนะครับ เริ่มกันด้วยเรื่องที่หนึ่งกันเลยนะครับ คือประเภทของการขับร้อง ได้แก่ หนึ่ง การขับร้องแบบอิสระ คือการขับร้องทั่วไปโดยไม่มีดนตรีประกอบ ผู้ขับร้องสามารถขับร้องตามที่ตนเองถนัด โดยไม่ต้องคำนึงถึงระดับเสียงของเครื่องดนตรี หรือคีย์หลักของบทเพลง สอง การขับร้องประกอบดนตรี การขับร้องประกอบดนตรีนั้นคือการขับร้องให้เข้ากับการบรรเลงของเครื่องดนตรี โดยคำนึงถึงทำนอง จังหวะ และรูปแบบของเพลง สาม การขับร้องประกอบการแสดง คือการขับร้องเพื่อบรรยายเนื้อเรื่อง หรือเนื้อเพลงประกอบการแสดงต่างๆ อย่างเช่น การแสดงชุดลำตัดของไทย และการแสดงละครโอเปร่าของสากล ประเภทที่สี่ คือการขับร้องหมู่ การขับร้องหมู่คือการขับร้องพร้อมเพรียงกัน ตั้งแต่สองคนขึ้นไป แบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือการขับร้องทำนองเดียวกัน และการร้องประสานเสียง ครับและนี่คือเนื้อหาสาระทั้งหมดที่คุณครูนำมาฝากนักเรียนในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันคุณครูมีคำแนะนำดีๆนะครับ มาเพิ่มเติมให้นักเรียน คือ เริ่มจากการฟังเพลง เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาของบทเพลง จังหวะ ทำนองของบทเพลง เพราะการฝึกขับร้องเพลงนั้นจะต้องขับร้องให้ตรงกับจังหวะทำนอง และที่สำคัญนักเรียนจะต้องออกเสียงให้ตรงกับอักขระวิธี คือออกเสียงถูกต้องชัดเจน แค่นี้นักเรียนก็สามารถฝึกขับร้องได้ง่ายๆ ที่บ้านของนักเรียนได้แล้ว และสุดท้ายครูมีบทเพลงเพราะๆมาฝากนักเรียนนะครับ เชิญฟังได้เลยครับ
อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุย ได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ อดใจทนไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ โอ้ หากใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา ก็มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ แค่อยากจะพูดลา คำหนึ่ง ง่ายง่าย บอกว่าหัวใจ ยังรักเธอ